เฮ้อ Ravenfield เฮ้ย Cholos แก๊งเรานี่ แพ้ไอ้พวกแก๊งบาเก เราต้องไป หาแผนใหม่ก็คือ เราต้องไปแอบ ปล้นอาวุธของ อะไรอะ โรงเก็บอาวุธคลังอาวุธร้าง ของ กองทัพกันนะครับ หน่วย แก๊ง Cholos เฮ้ยลูกน้อง ไปปล้น คลังเก่าของทหารซะ ไม่งั้นแก๊งเราแพ้แน่โอ้ดีครับหัวหน้าเราจะได้อาวุธปืนอาวุธอะไรเยอะสักที โอเค เรามี ที่หนึ่งที่เราจะพอปล้นอาวุธจากทหารได้ นี่เลย คลังอาวุธทหาร Army Warehouse คลังอาวุธเก่าของหน่วยรบปลอดเชื้อ อะไร Map Military Army Warehouse มันคือ อ๋อมีทหารเหรอครับไม่มีคือเดี๋ยวมันจะ อันนี้ไงล่ะ มันถูกทิ้งร้างไปแล้วแล้วก็ โอ้โห ทิ้งร้างไปแล้ว มีอาวุธเต็มเลยมีแต่ ทหารตรวจการแค่ไม่กี่คน โอเคเข้าใจนะ ทำไมอะไรเห็นอะไรแปลกๆไม่มีอะไรน่ะ โอเคลูกน้องลงพื้นที่ลงสนามรบ เฮ้ยลงพื้นที่ไปปล้นอาวุธทหารได้ เราทหารมีรถถังมีอะไรเต็มไปหมดแต่มีทหารจำนวนน้อย แผนการง่ายๆก็คือ เราจะออกมาตามอุโมงค์นี่ อุโมงค์รถไฟแล้วก็ขนอาวุธ มาให้หมด ขนอาวุธตรงคลังพวกนี้มาให้หมดแล้วก็ใช้รถไฟขนกลับ ดินแดนของ Cholos แล้วก็ไปแจกจ่ายให้ทั่วเราจะได้มีอาวุธดีๆใช้สักทีเจออะไรเจอปืนอะไรกวาดมาให้หมดเจอรถถังอะไรกวาดมาให้หมด มันมีทหารเฝ้าอยู่ก็ฆ่าให้หมด โอเคเข้าใจนะเข้าใจครับหัวหน้า โอเคแก๊ง Cholos บุก พวกทหารแถวนี้ไม่มีหรอก ลุยเลย แถวนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เป็น ที่ร้างแล้วเสียงอะไร นะเสียงสัตว์ประหลาดเสียงสัตว์มั้งครับ หมาแมวอะไรแถวนี้มั้ง ไม่น่าเชื่อมั้งโอเคไปทางนู้น ไปเลยไปบุก ยึดอาวุธเอาให้หมดเฮ้ยอะไรเนี่ยทหาร อย่านี่ ฮะทหารมันมีอะไรเนี่ย มีอะไรประหลาดด้วยยิงมันมันไม่มีปืนเรามีปืนยิงมันเลย ฮะอะไรเนี่ย ฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยิงทหารให้หมด ยิงยิง เฮ้อพลังอะไรเนี่ย ยิงไม่เข้าเลย เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยไป โหลด ทหารพวกนี้ไม่มีปืนแต่ว่ามันแปลกๆเฮ้ยอย่ายิงพวกดิ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีพลังวิเศษด้วย เฮ้ยฮะเราติดตรงบนยอดตึก เอาวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะอะไรเนี่ยพลังอะไรเนี่ยทหารโอ้ดีโหลด หมอบก่อน เรามาติดตรงไหน อ่ะติดออกไม่ได้ โอ้ยหาทางลงก่อน โอเคโอ้ย หาทางลงก่อนโอ้ยโอ้ย โดนหัวชนโอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยทหารแค่ทหารไม่มีอาวุธ ก็มาสู้ไม่ได้เฮ้ยนี่ พวกเรานี่กระจอกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไม่กระจอกหรอกเพราะเรามีปืนพวกมันไม่มีปืน นี่เจอลูกซองซะหน่อย พวกทหาร จากทหารกระจอกไม่มีอาวุธเจอพวกเราซะหน่อย เฮ้ย มันขึ้นมาได้มันยิงไม่ตายครับ เกิดอะไรขึ้น ฮะ ลูกซอง พลังอะไรเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเลยรีบไปเร็ว ทหารจัดการเอ้ยมัน พ่นอะไรเนี่ยพ่นกรด ยิง reload shotgun อะไรเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้มันมันร้อน มันร้อนมากพลังอะไรเนี่ย แย่แล้ว เฮ้ยแก๊ส เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นอ่ะแย่แล้วอ่ะ แย่แล้วรีบลุกแล้วว่าไม่ทัน เฮ้ย ใช้อาวุธธรรมดาไม่ได้ต้องใช้ปืนกล พวกมันเลือดสีฟ้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่คนนี่นะคนต้องเลือดสีแดงสิเฮ้ย reload แย่แล้วอย่าเข้ามา ฮะมันกินเนื้อคนด้วย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยบาสุ reload โอเค เย้ พลังอะไรมันมีอะไรประหลาดประหลาดด้วย ยิงไว้ ยันไว้ ระวัง มันผีก่อหัวอะไรพ่นอะไรก่อหน้า เฮ้ย ไอ้พวกกระจอก แย่แล้ว พวก ปีศาจเอ้ย ทหารแข็งแกร่งขนาดนี้เลยมันใส่เกราะ ยิงไม่เข้าเพราะมันใส่เกราะยิงไม่ตายเพราะมันใส่เกราะนะ เฮ้ยยิงแล้ว เฮ้ยยิงไม่ตายตะกี้ยิงไม่ตาย โอเค ยิงตายอยู่ เฮ้ย ทหารใส่เกราะพวกทหารมันเกราะนะ มันก็เลยยิงไม่ตายงี้แหละ อย่าไปสนใจมัน บุกไปบุกไป เฮ้ย ฆ่ามันพวกมันไม่มีปืน เก่งมาก แต่พวกมันมีพลังประหลาด แย่แล้ว อูซี่มหาการซะหน่อย นี่อูซี่ นี่ปืนแก๊งของเรา เฮ้ยแย่แล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้มัน มันพลังโหดเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น ไปสนับสนุนอะไรเนี่ยพลัง โอ้อะไรเนี่ยเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น ศัตรูอยู่ทางนู้น เฮสไนจัดการมัน หาที่ซุ่มสไนก่อน เฮ้ยโอ้โห พลังเลย จัดการพวกฉันเหรอ มันพ่นอะไรใส่หน้า เกิดเร็ว ขนอาวุธไปขนอาวุธไป ขนพวกขนอาวุธก็ขนไปพวกสู้ก็สู้ไปเฮ้ย ไม่ตาย ตาย กระจอกเนี่ย ทหารใส่กอหนาไงต้องเจอปืน ต้องเจอปืนก็แพ้อยู่ดีนะ อย่าบังกล้อง เฮ้ย ไปบุกขับฆ่าทหารให้หมด พวกทหารกระจอก เฮ้ย เสียงอะไร โอเคบุกค้างทหาร เฮ้ยขนค้างเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอลูกโม่ฮะเฮ้ยเยอะปืนไม่ตาย อย่าแล้วรีโหลด รีบวิ่งแล้วเฮ้ยนี่มาทางนี้แล้วพวก thank you โอ้โห เร็วๆรีบหนีแล้วเพื่อน มีแค่ปืนไม่กี่กระบอก แย่แล้วรีบหนีแล้ว ตายหมดเลย เฮ้ยปิดปืนเท่อยู่ เราโดนพวกมันจะกินกันหมดเลยครับฮะอะไรนะกินเหรอ ไปบ้าน่ะใครมากินกันอะไรตอนนี้ ไม่ใช่ดิมันกัดเรามันกินเราอ่ะ เฮ้ย จะพูด อะไรตลกน่ะ อย่างกันพูดอย่างกันนะซอมบี้นี่เราก็สู้กับทหารเฉยๆนะเว้ย เฮ้ย นี่มันเฮ้ยทหารกระจอกไม่เห็นมีพิษสงอะไรเลยนี่ว่า นี่เจอนี่ซะหน่อย เฮ้ยไม่เห็นด้านหลังเหรอ <laughs> แย่แล้ว ลูกซองเร็วลูกซองพวกนี้ต้องยิงลูกซองถึงจะตาย ว้า แย่แล้ว พวกมันมีเยอะเหลือเกิน ลูกซองนี่ลูกซอง เก่งนักเหรอเฮ้ยฮะยิงลูกซองไม่ตาย สู้มัน ฮะอะไรเนี่ยพวกมันอึดขนาดนี้เหรอเนี่ยพวกมันใส่กรอบเพื่อน เราอยู่ตรงนี้ ไม่โดนหรอก เรามีจุดซุ่มดีๆโอเคยิงหัวไปยังไงก็ตายดีนั่นน่ะ ฮ่าฮ่า พวกมันไม่มีปืนเหมือนยิงฟรีจะกลัวอะไร ข้าอยู่บนรถไฟ บุกไปเลยไม่ต้องกลัวมัน มันไม่มีอาวุธนี่ลูกซองช็อตกัน เฮ้ยยิงลูกซองไม่ตาย แย่แล้วอะไร เฮ้ย พวกมันอะไรพ่นอะไรเนี่ย เฮ้ยมันพ่นออกจากปากใช่ไหมตะกี้เห็นอยู่ เฮ้ย ลูกซองเจอลูกซองมหากาฬซะหน่อย ปึ๊บนี่ต้องเจอซุ่ม บนรถไฟปึ๊บโอ้ยโอ้ยหัวชนกระแพงบุกไปเราได้เปรียบแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ต้องเจอนี่ซะหน่อยกระจอกอ่ะ เฮ้ยอะไรวะมันอยู่ด้านบน ระวังระวังยิงมันยิงมัน ฮะมันพ่นอะไรมันเนี่ย เฮ้ยบ้าจริง ต้องห่วงเรามีอาวุธ โหด ไม่ต้องกลัวตาย เพราะพวกมันไม่มีอาวุธมันกากทหารพวกนี้มันกาก ฆ่ามัน เราเหลือเป็น200 370 360พวกมันเลือดสีน้ำเงินแปลกๆมากเลย เห็นว่าแล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ยโอเคไปขนขาอาวุธมันหน่วยขนอาวุธเราขนอาวุธได้เยอะแล้วครับแต่ว่าเรารู้สึกแปลกๆ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันจะกระจอกแค่ไหนกันเรามีอาวุธหนักนะเว้ยมีปืนกล จัดการอะไรเนี่ย <coughs> อะไรเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยเรามาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้พวกบ้าเฮ้ยพวกปีศาจ แดกหัวมึงออกค่ะ เฮ้ยเรามีปืนกล ยิง เฮ้ยจะหนีไปไหน กลัวแล้วสิท่าข้ามีปืนกลนะเว้ยฮ่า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 เจ้าพวก ประหลาดอะไรเนี่ย ข้ากินเจ้าฮ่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 า อะไรโอ้ ข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ยข้ามีปืนกล M60 นะเว้ยไม่ต้องกลัวเรามีอาวุธหนักสุดๆพวกมันไม่มีอาปืน ฮ่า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 ปืนกลแลมโบ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันโอ้ยยิงข้าทำไมวะ เฮ้ยโทษทีชายามองร้อยกองก็หายนะระวังพวกปีศาจ เฮ้ยเจอลูกโม่อะไรเนี่ย มันมีอยู่มันมุดดินได้ด้วย ระวังระวัง เฮ้ยอะไรเนี่ยโดนรังสี <coughs> โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมฉันไอเนี่ย <coughs> โอ้ระวัง ศัตรู เฮ้ย กระจอกนะพวกมันเหลือน้อยแล้ว แย่แล้ว ละ อย่าขว้างสิพวกเดียวกันสิเพื่อนโอ้ยเจ็บ เฮ้ย ของปืนสงครามเวียดนาม เรามีปืนสงครามเวียดนามแต่เราชนะได้อยู่เพราะมันไม่มีปืน ไปบุกยึดคลังอาวุธมันเหลือน้อยแล้ว พวกมันไม่มีแล้วไปไปไปฮ่าเราได้คลังอาวุธแล้วไปยึดจุดต่อไป ไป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 ยึดจุดเลยพวก เข้าไปในนี่ จัดการให้หมดอะไรวะ กระจอกน่ะมีพลังอะไรแปลกๆก็ไม่ เก่งเท่าไหร่ คลังอาวุธอาวุธปืน โอ้ของเพียบ เฮ้ยทำไมไม่เหลือใครแล้ว เกิดอะไรขึ้นเพื่อน อย่าพวกมันมีเยอะเหลือเกิน อะไรกัน ฮะ เกิดอะไรขึ้น ว้าพวกมันบ้าเลยมันกัดฉันมันกัดฉัน เฮ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย มันกัดฉัน เฮ้ยเราชนะแต่ว่ามันกัดฉัน โอ้ย มันเกิดอะไรเนี่ย ชนะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นศัตรูเลย โคนให้หมด โอเค เรายึดได้แล้ว ไปจุดต่อไป โอเค พวกมันยังอยู่ตรง มันไปจะออกทาง สถานีรถไฟครับ ไปยึดสถานีรถไฟคืนสิ ไปยึดสถานีรถไฟ ไม่มีใครแล้วครับ โอเค ไปจุดนู้นต่อ โอเค นายไปดูทางออก พอจะขนทางออกได้ไหม โอเค ไม่มีอะไรนี่นะ พวกนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้พวกทหารเสื้อฟ้า ไม่เคยเห็นเลย ใส่ชุดเหมือนชุด ปลอดเชื้อ ในนี้มีเชื้ออะไรเหรอ <coughs> ฮะ เป็นอะไร เอ๊ะทำไมพวกฉันไอแปลกๆเนี่ย <coughs> โอ้ย เป็นหวัดจะมั้ง ขึ้นมาทางเหนือ เราอยู่ในเขตร้อนไง เราอยู่ในเขตร้อนก็เลย เจอเขตหนาวก็เลย ไอ ไปจุดอื่น เราพบอะไรแปลกๆไปละ มันตายแล้ว ไม่ต้องห่วง ทางไหน ทางไหน มันฟื้นได้ มันตาย ตะกี้มันตายแล้ว จะทำไมมันฟื้นได้ มันกัดฉัน ฉันก็เลยยิงมัน อ๋อ ค่ายทหาร รถอาวุธ รถทหาร เจ๊งกระบง แต่ว่าเราซ่อมได้ โอเค คลังอาวุธ เจ๋ง เฮ้ย มีของดีๆอยู่เยอะเลย มีของดีๆอยู่ครับ มีรถถัง มี รถเกราะ มีรถบรรทุกอะไรเพียบเลยครับ แต่ว่าทหารเยอะกว่าที่คิดนะ สงสัยมาพักร้อนมาฝึกซ้อม แต่ว่า มาพักร้อนมาฝึกซ้อมบ้าอะไร ทำไมปล่อยให้ ค่ายทรุดโทรม อาฮ่าอาฮ่าสนุกจังเลย เหมือนได้มาพักร้อน เหมือนได้มาเล่น เอ้ย อะไรเนี่ย ระวังหน่อยสิเพื่อน มาสะดุดล้มเลยเนี่ย เฮ้ย ฉัน จะขี่รถถังอันนี้นะเฟ้ย ฉันจองแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย งั้นฉันจะเอารถถังคันใหญ่คันนั้น เจ๋ง ในที่สุดหน่วย Cholos จะได้มีอาวุธเพิ่มแล้ว มีรถถังด้วย ฉันจองรถถังคันนี้ก็แล้วกัน ไม่มีใครจอง ฉันจองรถคันนั้น โอเค อยากได้อะไรก็จอง ฉันจะเขียนชื่อทิ้งไว้ นี่ Cholos มาบุกที่นี่ ฉันเจิมเรียบร้อยแล้ว ฮ่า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  คันนี้เป็นของฉันแล้ว <coughs> โอ้ย ไม่สบายจังเลย อะไรเนี่ย ติดเชื้อเหรอ แกระวังกลายเป็นซอมบี้นะเพื่อน ฮ่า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  ซอมบี้บ้าอะไรไม่มีในโลกนั่นน่ะ เป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องตลกเฉยๆแล้วน่ะ กระจอก ทหารกระจอกจริงๆ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องของแก๊ง Cholos แก๊ง Cholos มันจะกลับมาล้างแค้น <laughs> กลับมาล้างแค้น และที่สำคัญจะกลับมายึดเมืองเม็กซิโกไงล่ะ ฮ่าฮ่า เม็กซิโกจะกลายเป็นของแก๊ง Cholos แก๊งที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เพียงผู้เดียว และโปรดติดตาม เฮ่อทีวี Sleeepy gamer ในเกม Ravenfield ด่านต่อไปนะครับ ดูซิว่าเราจะไปด่านไหนต่อ จบนะครับ